สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีในการซื้อบัตรเข้าตัว Universal กันค่ะ ซึ่ง Universal นะคะก็ถือว่าเป็นสวนสนุกนะคะที่ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็มีอยู่หลากหลายประเทศมากๆเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมาบอกวิธีในการซื้อบัตรเข้า Universal ผ่านแอปพลิเคชัน Klook นั่นเองค่ะ โดยตัว Klook เองนะคะก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะให้เราเนี่ยสามารถจองเข้าสถานที่ต่างๆได้นะคะ หรือว่าใครจะจองโรงแรมจองรถไฟเนี่ยก็สามารถจองได้ผ่านแอปพลิเคชัน Klook นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากซื้อบัตรเข้า Universal นะคะผ่านแอป Klook กันแล้วนะพลอยนะคะจะมีการทิ้งลิงก์นะคะเอาไว้ที่ด้านล่างนะคะเป็นเว็บไซต์ของ Klook นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โดยพลอยนะคะจะวางไว้ที่ตัว description กับในคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปซื้อบัตรกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ของ Klook แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะซื้อบัตรอะไรต่างๆนะคะพลอยแนะนำเป็นอันดับแรกนะคะ ให้เราเนี่ยกดสมัครเป็นสมาชิกก่อนเนาะเพราะว่าสุดท้ายนะคะเราเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาสมัครเป็นสมาชิกกับเว็บไซต์ของเขาอยู่ดีนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการสมัครค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะ กดไปที่รูปตัวคนได้เลยนะ หลังจากที่เรากดไปที่รูปตัวคนนะคะเขาเนี่ยจะให้เราสมัครสมาชิกค่ะ ทีนี้นะคะก็เพื่อนๆก็สามารถสมัครไปได้เลยนะคะ โดยสามารถสมัครได้ทั้งในอีเมลนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือใครจะสมัครผ่าน Facebook Google หรือ Apple ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะพลอยก็จะกดผ่าน Facebook ไปเลยนะคะ เพื่อความง่ายนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะพลอยกดไปเรียบร้อยแล้วเนอะอันนี้นะคะพลอยก็จะเป็นสมาชิกกับ Klook เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะอย่างที่พลอยบอกเนอะวันนี้เนี่ยเราจะมาซื้อบัตร Universal กันนะคะทุกคนนะก็ให้เรานะคะกดกลับไปก่อนนะคะเพื่อนๆให้กลับมาที่หน้าหลักของ Klook อีกหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะกดค้นหาตรงนี้ได้เลยนะ เป็นบัตร Universal ใช่ไหมคะเพื่อนๆก็พิมพ์ว่า Universal ไปได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ Universal ก็จะมีหลากหลายประเทศนะคะ ใครไป Universal ประเทศไหนนะคะ ก็ให้กดคลิกประเทศนั้นเนาะอย่างพลอยนะคะเพิ่งไปญี่ปุ่นมานะคะเพื่อนๆพลอยก็จะกดเป็น Universal Japan แบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนพอเพื่อนๆกดค้นหาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะเป็น Universal Studio Japan นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะมีแพ็กเกจมาให้เราเลือกนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบัตรเข้าของ Universal ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าคือแต่ละอันนะคะก็จะมีแพ็กเกจอะไรที่แตกต่างกันนะคะอย่างตัวแรกตัวนี้ค่ะเขาก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละบัตรนะคะ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็สามารถนะคะกดเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยรายละเอียดของบัตรตัวนี้นะคะ มันเป็นยังไงนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะบอกไว้แบบละเอียดเลยนะคะ โดยเนี่ยก็จะอยู่ตรงรายละเอียดแพ็กเกจนะคะเพื่อนๆว่า บัตรตัวนี้ค่ะจะรวมแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะ คือเราเนี่ยอาจจะสามารถเข้าเครื่องเล่นบางอย่างได้แบบรวดเร็วเลยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถอ่านรายละเอียดนะคะของกิจกรรมที่เราจะเข้าได้ในตัว Universal Japan ได้จากตรงนี้เลยนะ แล้วก็อะไรที่ไม่รวมอยู่ในแพ็กเกจตัวนี้บ้างนะคะ เขาก็จะบอกเอาไว้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะคะพอจะให้เพื่อนๆกลับไปดูที่หน้าหลักเนาะอ่ะอันนี้นะคะก็คือในแต่ละใบอะค่ะ คือรายละเอียดของแต่ละแพ็กเกจอ่ะมันจะแตกต่างกันนะคะ อันนี้พลอยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองกดอ่านเข้าไปดูทุกอันเลยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าอันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยจะลองกดแบบอันนี้ให้ดูนะคะ เป็นบัตรเข้าสวนสนุก Universal Japan นะคะ เป็นแบบ Studio Pass นะคะ ซึ่งบัตรตัวนี้เนี่ยคือรายละเอียดจะไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นบัตรให้เราเนี่ยสามารถเข้าสวนสนุกได้นั่นเองนะคะอ่ะอย่างบัตรตัวนี้นะคะ ก็เขาก็จะบอกเอาไว้เหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งที่รวมอยู่ในแพ็กเกจตัวนี้ก็คือบัตรเข้าสวนสนุก Universal Japan 1 วันนะคะ ซึ่งตัวบัตรตัวนี้ค่ะ ก็คือบัตรที่พลอยจองไป Japan นั่นเองนะ ซึ่งพลอยคิดว่าบัตรตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถเข้า Universal Japan ได้เลยนะคะ แล้วก็เล่นเครื่องเล่นทุกอย่างได้เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราอาจจะต้องใช้เวลาในการรอค่ะ ซึ่งแถวแต่ละแถวก็อาจจะใช้เวลายาวนานนิดนึงนะคะ บางแถวแบบ 30 นาที บางแถว 50 นาที บางแถวเป็นชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเสียเวลาในการต่อแถวนิดนึงเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากเข้าไปเดินเล่นไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็แนะนำว่าบัตรตัวนี้จริงๆก็ค่อนข้างเพียงพอแล้วนะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะเพื่อนๆนะอ่ะสมมุตินะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้บัตรตัวนี้เหมือนกับพลอยเลยนะคะ ก็ให้เราเนี่ยอ่านรายละเอียดกันก่อนนะคะ ทุกคนนะว่ามันรวมอะไรบ้างนะคะ บางทีมันอาจจะมีรายละเอียดที่ยิบย่อยที่มันได้สิทธิประโยชน์มากกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองอ่านสิทธิประโยชน์กันดูเนาะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบอกวิธีใช้งานด้วยนะคะว่าใช้งานอะไรยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อ่านรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกดคำว่าจองตอนนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อบัตรเข้าที่อื่นด้วยนะคะ กดหยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะพอจะกดจองตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้นะคะพอเรากดจองแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นบัตร Studio Pass 1วันแล้วนะคะ แล้วก็มาเป็นรายละเอียดเลยนะ โดยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกวันนะคะว่าเราเนี่ยจะเข้าวันไหนเนาะเนื่องจากเขาบอกว่าในแต่ละวันนะคะราคาบัตรมันอาจจะแตกต่างกันไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระบุวันนะคะที่เราจะไปให้ชัดเจนเนาะอ่ะสมมตินะคะว่าพอจะไปวันที่ 21 ธันวาแบบนี้นะคะทุกคนนะแล้วก็เลือกจำนวนนะคะว่าผู้ใหญ่ไปกี่คนนะคะมีเด็กไหมมีผู้สูงอายุไหมนะคะราคาก็จะแตกต่างกันเนาะถ้าไป 2 คน 3 คนก็กดบวกเพิ่มตรงนี้ได้นะคะอ่ะสมมติอันนี้พอจะเอาบัตรแค่ใบเดียวนะคะ อย่างวันที่ 21 นะคะบัตรก็จะอยู่ที่ 2179 แบบนี้นะคะทุกคนทีนี้นะคะพอเราเลือกวันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าจองตอนนี้ไปได้เลยค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรานะคะกดจองตอนนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะมาบอกแล้วนะคะว่าเราเนี่ยเลือกเป็นบัตร Universal Japan นะคะแบบ Studio Pass เนาะก็คือวันที่ 21 นะคะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ 1 คนราคาเท่านี้นะคะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลนะคะ การติดต่อค่ะทุกคนอันนี้เราก็ระบุไปได้เลยนะคะ ก็จะมีให้กรอกชื่อนะคะนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์นะคะแล้วก็อีเมลนะคะเพื่อนๆพลอยแนะนำนะอันนี้นะคะให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะคะ เพราะว่าพอเรากดชำระเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยค่ะเขาเนี่ยจะส่งตัวบัตรเข้าให้เรานะคะทางอีเมลนะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้เนี่ยกรอกให้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆนะพอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆกดไปที่หน้าการชำระเงินค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยกรอกข้อมูลการชำระเงินได้เลยนะคะ ใครจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต ก็กดข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะคะพอเรากรอกจ่ายเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรอรับอีเมลได้เลยค่ะ ซึ่งอีเมลที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นบัตรในการเข้า Universal Japan นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งหน้าตาบัตรนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเบลอ QR code นะ หน้าตาบัตรนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเนี่ยถึงประเทศที่เราจะไปแล้ว อย่างอันนี้พลอยจองเป็น Japan เนาะ ก็ให้เรานะคะปริ้นใบนี้ไปก็ได้ค่ะเพื่อนๆปริ้นใบที่เขาส่งมาให้ในอีเมลเนาะกันพลาดกันแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยปริ้นไปก่อนก็ได้ หรือว่าใครจะเปิดผ่านมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพอไปถึงหน้า Universal แล้วนะคะ ก็เปิดบัตรเข้าตัวนี้นะคะ ให้กับพนักงานค่ะ เราเนี่ยก็จะสามารถเข้าตัว Universal Japan ได้แล้วนะคะ ซึ่งการจองก็จองง่ายๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Klook นั่นเองค่ะทุกคน โดยถ้าใครนะคะอยากจองง่ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะพลอยก็มีการทิ้งลิงก์นะคะ เอาไว้ที่ด้านล่างแล้วนะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปจองนะคะ ผ่านตัว Klook ได้เลยนะคะ ผ่านลิงก์ที่พลอยแปะไว้ให้นั่นเองค่ะ วิธีการก็ง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะ อยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย